คลิปนี้พูดเกี่ยวกับราตรีในเนื้อเรื่อง Home Sweet Home ว่าคนที่จะมาช่วยราตรีคือใคร เพราะว่าวิญญาณของราตรียังรำแก้บนอยู่กับเจ้าที่ หลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นราตรีอีกเลย นอกจากร่างของราตรีที่เจออยู่ในสุสานลับแล โดยคลิปนี้จะมารวบรวมข้อมูลทั้งหมดและวิเคราะห์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น จากในเนื้อเรื่องเห็นได้ว่าราตรีต้องมารำแก้บนกับเจ้าที่ เพราะเคยได้บนไว้ว่าอยากเป็นบทนางเอก เมื่อราตรีได้เป็นตามที่ขอไว้ แต่ไม่ได้ไปแก้บน จึงถูกเจ้าที่บิดตัวจนเสียชีวิตกลายมาเป็นผีนางรำ วันหนึ่งติมได้เข้ามาในโรงละครนาฏศิลป์ของโลกนิวรณ์ซึ่งเป็นที่อยู่ของราตรีและต้องเจอกับราตรีอยู่หลายครั้งที่นั่น จนสุดท้ายติมก็ปราบราตรีลงได้ แล้วเนื้อเรื่องของราตรีจะเป็นยังไงต่อไป เพราะปัจจุบันเนื้อเรื่องของ Home Sweet Home Survive ได้มีผู้เคราะห์ร้ายเข้ามาติดในนิวรณ์และศัตรูตัวใหม่ กับติมที่กำลังทำตัวแปลกๆ แล้วใครจะมาเจอหรือมาช่วยราตรีจากการรำแก้บน จะได้ถูกใครสะกดควบคุมเหมือนใน Home Sweet Home ภาคเนื้อเรื่องหรือไม่ มีความเป็นไปได้หลายแบบ อย่างแรกคือราตรีจะถูกติมสะกดเพื่อนำไปช่วยต่อสู้กับฝั่งของปีศาจเหมือนที่เคยทำกับผีคนคุก โดยตอนนั้นติมเรียกคนคุกขึ้นมาต่อสู้กับเดอะฮาร์ดล็อกเกอร์และตอนนี้ยังแน่ใจได้ว่าติมรู้ร่างของราตรีอยู่ที่สุสานลับแล ติมคงใช้วิชาอาคมกับราตรีและติมก็ยังรู้ว่าวิญญาณของราตรีอยู่ที่ไหน แต่วิญญาณของราตรีก็ยังรำแก้บนอยู่กับเจ้าที่ ติมจะไปเป็นการรบกวนเจ้าที่หรือเปล่า ที่เอาวิญญาณของราตรีไป หรือติมช่วยแก้บนด้วยวิธีอื่น เพราะว่าติมก็รู้วิธีและเคยแก้บนกับเจ้าที่มาก่อน ความเป็นไปได้ต่อมาคือราตรีอยู่ในฝั่งของปีศาจแต่ความเป็นไปได้นี้จะน้อยมากที่สุด เพราะว่าส่วนมากปีศาจจะหามนุษย์โดยทำสัญญาแลกกับวิญญาณ แต่ในเรื่องในอนาคตอาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะมีเบาะแสว่าปีศาจคือฤาษีอาจจะไปเจรจากับเจ้าที่ที่ราตรีกำลังแก้บนอยู่ อีกความเป็นไปได้คือเจ้าที่พอใจราตรีเพราะตั้งแต่ที่ราตรีได้รำแก้บนเนื้อเรื่องของ Home Sweet Home ได้ผ่านมา 8 ปีแล้ว เจ้าที่คงปล่อยราตรีให้เป็นอิสระ คลิปนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์เนื้อเรื่องเท่านั้น อาจมีความใกล้เคียงไม่มากก็น้อย เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ